สวัสดีครับคนรักควายครับวันนี้ผมไปอยู่ขอบควายอาดาฮ้อยขวัญคือเก่านะครับฮ้อยขวัญ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝนบ่ตกตีมื้อนี้
บอดี้แหงแล้วดิ
ตีเอาสำหรับเรามื้อนี้เนาะจะชัดแจ้งเนาะ
ชัดแจ้งมื้อนั้นบ่ชัดเอา
ครับเอฟ ซี มันว่ามาไทยยังแจ้งให้แน่
ให้เบิ่งไหม
เนาะครับเนาะ ครับ
ครับเพิ่นว่ามันบ่ชัด
มื้อนี้ข่อยฟ้าวเด้วันตำรวจเด้มื้อนี้
เด้ โตจีนเด้
มันสิเบิดก่อน
เมาบ่นี่
เราสิเบิดก่อน
เมาบ่นี่
บ่เมาดอกจักหน่อยนี่ล่ะมันสิเบิดก่อนมันสิเบิดก่อน
<laughs> เอา
เนาะ บ่ทายด่วนบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะครับเบิ่ง
เอา อืม มันจะคำนี่
เอาให้ภาพเล่าแล้วกันเอาความสูงมาให้เอา
เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
แม่ลูกเนาะห้อยเนาะ
แม่ลูกครับ
ร้อยสี่สิบสองแม่ลูก
แม่สูงร้อยสี่สิบสอง
แม่สูงร้อยสี่สิบสองนะครับ
ลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ
ลูกแม่
เอาหน้าตาเพิ่นซะเป็นหยังห้อยเบิ่งหน้าตาเบิ่งเขาเพิ่นเนาะ
นี่นี่หน้าตา
เพิ่นมีลูกจากตัวเดาได้บ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งได้บ่พอได้เบิ่ง
ลูกเพิ่น โอ้ยข้อมูลบ่ชัดเจนอย่าให้เราต่อ ก็สิอยู่ประมาณ
สองหรือสามบ่ห้อยคอ
สาม
ประมาณสาม
ครับ
นี่นี่หรือว่าจังได
แม่น
ลูกเพิ่นนอนอีกเนาะ
สาม
นี่ครับนี่ตัวที่สามเนาะหรือจังได
นี่ นี่นาทีโตที่สามประมาณเอาประมาณเอา
อืม ประมาณประมาณเนาะครับเนาะพี่น้องครับประมาณเอาเนาะ
เพราะว่า เฮาบ่ได้ รู้ข้อมูลมัน
ครับบานนี้
ก็บ่อยากเล่าไป
อืม ลูกเพิ่นจากเดือนแล้วห้อยนี่
เจ็ดเดือนกว่าครับ
ลูกเจ็ดเดือนกว่าแม่เพิ่นจังไดบานนี่
แม่เพิ่น
ผสมไปหรือจังไดหรือว่าเพิ่นท้องไป
ผสมเบิ่ม สมเบิ่มพันล้าน
ผสมเบิ่มพันล้านเนาะครับ
แม่น
เดี๋ยวผมจะหามุมมุมแกงๆให้พี่น้องเบิ่ง
ผสมมือใดพอดี
ผสมมือใดบัดนี้
สมมือก่อน <laughs> สมได้สองวันสามวันนี่แหละ
เออ เออ
สมได้สามวัน
เจ้า เจ้าคิดออกเจ้าก็เว้าโลดเพราะว่าข่อยเบื่อเบื่อได้มื้อนี้
เบอร์ติ เอา
<laughs> เจ้าคิดจังไดเจ้าเว้าโลดเด้อ <laughs> ว่าเองเองนะเนาะห้อยเนาะ
แม่ แม่สูงร้อยสี่สิบสอง
แม่สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับเพิ่นว่าควายอุทัยเด้
นะครับ เป็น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 สายเล่ากออุทัยอุทัยเนาะ
ครับ
มาจากทางพุ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
เพิ่น
นี่เบิ่งเล็บเบิ่งหยังเนาะห้อยเนาะ เบิ่งเล็บเบิ่ง
ครับเล็บบ่ขี้เล็บดี
ครับ เล็บดีเล็บสวยเนาะครับ
ครับ อ่าง
สายอ่างสายใหญ่
สายอ่างไง
เนาะครับใหญ่เด้อนะครับตัวจริงนะครับ
เงาครับ เอา
ตัวจริงเพิ่นใหญ่
นะ
เพิ่นใหญ่เพิ่นยาวเพิ่นอ่างเนาะครับ
เบ้าหลายมันสิว่าย่อง
เออขอหลายกระสิมาย่องแม่นแม่นผมก็ให้เบิ่งเอานะครับให้ภาพมันเล่าเรื่องเอานะครับ นี่เด้อพี่น้องนะเบิ่งเอานะครับ จังใดมองใดบ่ชัดเจนกะ ไทย
พุ่นห้าวเอาเข่าข่อยพุ่น
วิดีโอคอลกับห้อยคนใดเอ้ากินเขาแล้วจี
<laughs> เราเห็นว่าพุ่นนี่ย่างให้เบิ่งนะ เนี่ยแข้งขาดีเด้อครับ
แข้งขาดีนะครับ
รับประกัน
แข้งขาดีรับประกันตำนี้ให้คือเก่า
คือเรา
นะครับ พูด
ยาว
ได้ใหญ่ได้ยาวนะครับ
ทั้งยาวทั้งอ่าง
ถือว่า เป็นของใหญ่เนาะห้อยมือเนาะ
ครับของไงของไง เนี่ย
โอ้ใหญ่ตัวจริงเพิ่นใหญ่เด้อครับ ในภาพในกล้องก็อาจสิบ่ใหญ่
ห้อยเกี่ยมไรไหมเนี่ย
นะครับ กินข้าวแล้วติ
พุ่นกินเขา
ข้าวบ่ใหญ่จ้อยกำลังสิถอกสิแล้ววะ
<laughs> กำลังหยิบถอกเด้สอดเราเด้สอดไหลเราเด้
เออ โอ้เขากำลังสิถอกนะครับ
นั่นลูกเราเด้อ
ลูกสาวนี่ลูกสาวเพิ่นเนาะครับนี่ นี่ลูกสาวเพิ่น
เนี่ย
เอาพี่น้องมึงเอานี่
มันที่ว่า ลูกแท้ว่าละห้อยมันที่ว่า
เออ
แท้ครับ
ลูกแท้
แท้แท้
เนาะครับลูกแท้เนาะครับเนาะ ใส่เป็นเป็นลูกของผู้ใดห้อย
นี่จะเป็นเพิ่นว่า
เพราะที่ อ้างเองได้บ่
เพิ่นว่าเป็นควายผสมเทียม
นี่ค่อยผสมเทียมเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเป็นจังไดเนาะ
ครับ
เฮาก็บอกว่าเป็นสายกลมหรือจังไดห้อย
เบิ้งเอาครับสายตา
หรือว่าให้น้องมึงเอาสายตา
สายตาครับเพราะว่าหน้าเขาสวย หน้าเขาเพิ่นสวย
นะครับ
เอา
ลูกเพิ่นนะครับเจ็ดเดือนแล้วนะครับลูกเพิ่นเจ็ดเดือนแล้วเมียตัวเมียได้พี่น้องเด้อนะครับ
หู้พร้อมเดี๋ยวผมจะจับเบิ้ง
โอ้โหสวยๆ
เนี่ย
อัตลักษณ์ค่อนข้างมาดีนะครับ
เนี่ยเอาเบิ้งลูกบัน
เอา นะครับ
ลูกสวย
เบิ้งขวนเบิ้งหยังเพิ่นรวดนี่นะครับ
เนี่ย
แต่ลูกก็หลายบาทแล้วแต่ตัวลูกเพิ่นเนาะ
ผู้เพิ่นกะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ถามว่าสิแยกแยกอยากแยกลูก
เพิ่นอยากแยกติแยกลูกเนาะโอ้จะแยกเท่าเนาะเดี๋ยวตัวเขาเนาะ
ครับ แม่นครับเพราะว่า
เอาไปน้ำกันนั่นแหละ
เพิ่นยังดูดนมอยู่เด้
ครับเอาไปน้ำกันซะเนาะ
เพิ่นยังดูดนมอยู่แต่ว่าดูดห่างๆแล้ว
ดูตั้งห้างแล้วนะครับ
แม่น
วงคงอ่องคอเพิ่นนี่ลูกเพิ่น
นี่เบิ้ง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 หน้าผากหน้าเขาเพิ่น งามอัตลักษณ์
เป็นตาหูเนาะเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเป็นตา
ตา ตาแต้มแก้มจ้ำดีเด้
หน้าหวานตาหวานนะครับ
แม่นครับหู
เอาน้องเบิ่งเอาเด้อจะไว้ย่องอีกละ
เบิ้ง หัวอ่องคอ
องคงองคอนะครับ
ออกเผาไง ลูกงาม
เล็บดี
ครับ
เล็บสวยนะครับ
เอาไงว่าคือ เอาไปเป็นแม่บอกได้
ครับ
ตัวแม่เพิ่นเด้
แม่เพิ่น
เพราะเพราะว่าหยัง
เอาเป็นบอกได้เพราะว่าเพิ่นให้ลูกดีที่ห้อย
แม่นครับเพราะว่าให้ลูกดี
การจ่ายลูกเนาะ
ควายควายลักษณะนี้เพิ่นสิแบบว่า
การจ่ายลูก
ส่งลูกไปหาพ่อ
ครับนี่
นี่
การจ่ายลูกดี
ครับใจลูกเพิ่นสิใจลูกไปทั้งพ่อเลย
เนาะครับการ ครับ โอ้แบบว่าคันเอาพอดีๆใส่ก็คือว่าสุดยอด
แม่นครับถูกครับ
ก็ติดต่อไปเลย
แม่น
เนาะ
กะเบิ่งเอาตามสายตาเฮาล่ะ
จักใครบอกถึกบ่
ถือครับถือ
คอยมาคอยวิน
ประมาณนั้นนะเพราะว่า ผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็สิเว้าให้เฮาฟัง
โอ้ยเนาะเมื่อเช้ากับเขาแถวคอยยังไปงงๆอยู่
แม่น
นี่ลูกเพิ่น
แข้งขาดีคือกันลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นงามนะครับอัตลักษณ์มาดีนะครับเนาะอัตลักษณ์เพิ่นดีเด้แม่นี่นะครับ
ครับ แม่น
โอ้เอาไปเป็น ต่อไปนะครับเนาะแม่บอกแม่พันธุ์ได้นะครับต่อไป
ลักษณะนี้แม่เพิ่นสิ
ลูกเพิ่นก็ได้
ส่งลูกไปหาพ่อ
ปุ่นหางใหญ่ๆ
งกหางง่ายๆ
ครับ
ท้ายดีๆนี่
ครับโอ้มาดีนะครับ นี่แหล้ว
เพราะว่า <coughs> พ่อดี
ใจอ่อนย่อนนี่
พ่อดีตัวนี้น่าสิพ่อตัวดีอยู่
ครับ
โอ้ความสูงลูกก็สิบ่หนีแม่เด้
ผมสูงกับมาแล้วเนาะ
ครับแม่สูงร้อยสี่สิบกว่าลูกก็ต้องร้อยสี่สิบบวก
สูงสูง ลูกก็ต้องมานะครับ
แม่น
ให้แม่ให้เป็นเบิ่งชัดๆนี่แม่เพิ่น
เอาเบิ่งแม่ไหม
เพราะว่า เพิ่นได้เพิ่นได้ให้พี่น้องเพิ่นได้เปรียบเทียบได้ อ่าตัดสินใจเนาะให้เพิ่นได้เปรียบเทียบตัดสินใจนะครับ
ครับ
นี่คือการส่งลูกเพิ่นเนาะครับ
นี่ แม่น นี่
นี่แม่ลูกลูกแม่เนาะครับการส่งลูกเพิ่นนะครับมาดี พี่น้องกะ นี่ละเขาผสมให้แล้วนะครับ
ผสมให้แล้วครับจับสัตว์ให้แล้ว
ใส่ ใส่เบิ่มพันล้านที่ห้อยได้ไง
ใส่เบิ่มพันล้าน
ใส่เบิ่มพันล้านให้แล้วนะครับเนาะ
ที่จริงมันมันเป็นสัตว์มาหลายรอบแล้วล่ะแต่เพิ่นบ่ผสม
ครับ ครับ
เพิ่นว่าอยากให้ลูกเซานมก่อน
ผสมบ่ทันจังซี่ที่ห้อย
แม่นแม่นครับ
หรือว่าอยากให้ลูกมันใหญ่ก่อนเนาะ
อยากให้ลูกมันเซานมมันกินนมสินะ
อยากให้ลูกเพิ่นใหญ่เพิ่นอันนั้นก่อนนะครับ บางทีน้ำนมกะนั่นเนาะให้เพิ่นกินน้ำนมก่อนจังซี่เนาะ
แม่น
นี่เด้อนะครับ
เพราะว่าผู้เลี้ยงบางคนเขาเจ้าก็อยากให้ลูกมันกินนมเต็มที่
ครับ
คิดบ่คือกันผู้คนก็เห็นเป็นสัตว์แล้วก็ผสมแต่สองสามเดือนก็มี
ครับ อ่า ผสมเลย โอ้ครับ
แล้วแต่ผู้เลี้ยงครับ
แล้วแต่ อืมแล้วแต่เฮาอยาก
ว่าว่าเอาลูกใหญ่แล้วแม่คือหัวแต่ผสม
อืม
บางเที่ยมันอาจจะขึ้นหลายรอบแล้วเพิ่นอาจสิบ่รู้ว่ามันขึ้นหรือว่าอาจสิบ่ผสม
ครับ อาจจะปล่อยให้ลูกเขากินนมก่อนเนาะ
แม่นครับ
ให้เพิ่นพร้อมอีหลิให้เพิ่นสมบูรณ์อีหลิจังค่อยกันนั่นก็ได้ราคาได้ไหมเอา
เอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ต่อได้คือเก่า
แม่ลูกลูกแม่
ต่อได้คือเก่า
ผสม ต่อได้คือเก่า ผสมเบิ่มให้แล้ว
ครับ
ผสมเบิ่มพันล้านให้แล้วนะครับ
สมเบิ่มพันล้าน
ใส่เบิ่มให้แล้วนะครับ
ต่อไปได้จะซื้อ
ต่อไปจะซื้อเก่า
คือเก่า
นี่ดิกินหญ้าพุ่นๆอยู่นี่เพิ่น
ครับ เอา
นะครับ ดีบ่ดีเพิ่นอาจจะติดให้แบบบ่เนี่ยให้กันเดี๋ยวจะอยู่ที่ดวงเนาะ
ครับ
ดวงวาสนา <laughs> อุ้ยเพิ่นกินหญ้าดี <coughs> ลูกเพิ่นเพิ่น โอ้มักค่อยหน่อยนะผมก็มักค่อยหน่อย
เอาเบิ่งตัวนี้บ้านี่
ตะหัก เมียที่สอง
แม่ที่สอง
นะครับ
นี่อ่ะ
เอาว่าความสูงเพิ่นได้ห้อยปานนี้
เนาะ วันนี้ติดตื้นกล้องเล็กน้อย
อืม
ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า
ครับ
นะครับความสูงเพิ่น
ร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ก็ถือว่าโอเค ความสูงก็ถือโอเคแล้ว
ครับ
นะครับ ตอนนี้มีลูกมาแล้วตัวห้อยเพิ่น
มีลูกมาแล้วสองตัว
มีลูกมาแล้วสองตัว
แม่น
ตอนนี้เขาผสมไปแล้วที่ห้อย
ผสมผ่านรอบแล้ว
ผสมพันธุ์รอบแล้ว
ผสมผ่านหนึ่งรอบ
เออ
ใส่ปลาปังแปดริ้ว
ใส่ปลาปังไว้
แม่นครับรอบเพิ่นวันที่
นะครับ
สิบสาม
ผ่านรอบให้แล้ว
ผ่านมาแล้วสามสี่มือแล้ว
ครับผ่านรอบหนึ่งแล้วบ่ขึ้นอีก
บ่เห็นขึ้นครับ
บ่เห็นขึ้น
แม่น
เนาะ
แต่ว่ารับประกันรับประกันติดว่าท่านได้
รับประกันบ่ได้เพราะว่ามันทันมันทันโดน
ครับบอกได้แต่ว่าผ่านหนึ่งรอบ
อืมต้องรอให้สี่สิบห้ามื้อจังค่อย
แม่นครับ
โอ้เขาจะตรวจท้องได้เนาะ
แม่น
ต้องรออีกจักหน่อยนะครับ
ถ่ายอีกรอบนึง
ถ่ายรอบนึง
แต่ว่าส่วนมากมันกะ ผ่านรอบนึงเรากันน่าสิ ส่วนมากสิติดเปอร์เซ็นต์ติดกะหลาย
ก็มีโอกาส นะครับมีโอกาสรุ่นนะครับมีโอกาสนะครับ
ครับ เอา เนี่ย
คือคือ บ้านนี้ท่านติดก็ขึ้นถือว่าได้กำไรไปเลย
แม่นเอาเบื้องหน้าเบื้องตา
เนาะ ได้กำไรไปเลยเด้อนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้
ตาแจ่มแก้มจำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้
นะครับ
ครับนี่ เขาอุ้มบาด
เขานะครับเขาเพิ่นนะครับ
นี่นี่นี่ ลูกเพิ่นเบื้องมันชัดบ่นี่หนึ่งสองนี่ครับ
อืมนี่
บักเขาผู้เฒ่าพาเบิ้งเด้
อะไรยังสี่เนาะ
แม่นครับนี่ผู้เฒ่าพาเบิ้ง
นะครับ นี่
ครับ นี่
นี่ครับ
แต่บางตัวมันเห็นว่าชัดมันก็บอกไม่ได้
ครับ เล็กน้อยเนาะเป็นเล็กน้อยเก็บเล็กน้อยนะครับเพื่อที่พี่น้องนะครับ
แม่นครับ แม่นความรู้เล็กๆน้อยๆทุ่งเท่า
เดี๋ยวผมมาผมหาร้านเก่งๆนะครับ
เล็บก็สวยเด้ ถุงเท้ากำไรก็มีแล้ว
พี่น้องเบิ่งเอา
หน้าหลัง
<laughs> ไม่ได้เมาเนี่ยเมาเดี๋ยวเมายาดิ
นี่
โอ้ยกินยาอะไร
ยายังยาขายาดิ
ยาอะไรไม่กินยา แต่เจ้าของป่วยกินยารัดอะไร นะครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นเอานะครับเพิ่นผ่านรอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับแม่นี่นะครับ
เอา ใส่
ใส่ปลาปังจะห้อย
ปังแปดริ้ว
ใส่ปลาปังแปดริ้วไว้เด้อนะครับพี่น้อง
ครับเอา ย่างครับ
นี่นะแม่
รับประกันแข้งขา
แข้งขานะครับรับประกันให้
คือเกาหางดอกคือเกา
ตำนี้รับประกันให้ทุกอย่างนะครับ
ครับรับประกันตำนี้
อืม
เนี่ย เอา เอาปล่อยผลธรรมชาติเนาะ
เขาผสมได้ได้รอบหนึ่งแล้ว
รอบหนึ่งครับ
นะครับความสูงร้อยสามสิบห้านะครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ครับร้อยสามสิบห้าบวกลบมีลูกมาแล้วสองตัวน้อยเนาะ
แมน
คันติดกับตัวเป็นตัวที่สาม
ติดกันเป็นตัวที่สามครับ
ครับ ราคานี่ห้อยเอา
หกสิบห้าคะแนน
หกหมื่นห้า
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
แมน
นะครับต่อไปจะซื้อแล้วว่า
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
พูดอ่ะ สิเลี้ยงเซตปลาเขาได้ไหม
ครับบานที่นี่ มันนี่ว่า คือว่าต่อบ่ได้อย่าซื้อ
เออ
มานี่เด้ว่าขายบ่ได้ก็บ่ขายคือกันนี่แม่ก็ได้ว่าจังซี่นะ
เออ เพราะว่ามันก็มีต้นทุนมีนั่นเนาะห้อยเนาะ
นี่ให้แม่ต่อนี่เด้อ
นะครับมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุน
บางเที่ยต่อ กันว่าต่อบ่ได้อย่าซื้อนี่แต่ว่าถ้าขายบ่ได้ก็ขายบ่ได้คือกัน
เออ ก็
ครับเพราะว่า
เอาบ่ได้ว่าดอกเออ
ถ้ามันไปได้มาได้ก็ขาย
คันต่อได้ก็บ่ได้ว่ากันคันมันไปได้เนาะ
แม่นแม่นครับ แม่น
มันไปได้มาได้ก็บ่ได้ว่าเนาะครับบ่ได้ว่าจะเอา
ต่อบ่ได้อย่าซื้อก็บ่แม่นว่าขายขายใส่ผู้ต่อดิต้องขายใส่ผู้ หามาคือกัน
เออบ่แม่นบัตรใดบัตรนั้นดอกเนาะ
แม่นครับแม่นแต่ว่าก็ต่อได้หลาย
มันบัตรใดบัตรนั้นนะครับ นะครับต่อได้คือเก่านั่นล่ะครับ
ต่อได้ทุกตัว
อืม โทรมาสอบถามถ้ามัก
ครับถ้ามักก็โทรสอบถามรายละเอียดได้
นะครับเนาะ
ถึงตัวนี้ถึงแม่ลูกละ
อ่าบ่รู้ว่าพี่น้องเบิ่งละเอียดบ่
ครับเบ้อหุ่นกินยาดีเด้ อีฟ้าสวย ซื้อเพิ่น
ผมบอกราคาเพิ่นหกสิบห้าเนาะ หกหมื่นห้าเนาะโอ้
ครับหกหมื่นห้า
โอ้ย
เพี่ย เพิ่นซื้อฟ้าสวยเด้
เออ ฟ้าสวยทีนี่
ฟ้าสวย
อืมบักน้อยไปใส่บักน้อยบักที่เจ้าบักเสือบักเสือ
พุ่นนี่พุ่นที่เด็ด
บักเสือบ่จับควายจิ
<laughs>
ว่าอย่างบักเสือมาจับควายคือว่าสิมาจับควายยุ่นมาบักเสือ
โอ้งามครับลูกลูกงามลูกตัวดี
การให้ลูก
แม่นครับ
นี่ครับมีการให้ลูกเขาการใจลูกนะครับ
ว่า แม่เพิ่นเป็นแต่เอาไปเฮ็ดบล็อกได้
อืม การใจลูกนะครับ
เป็นแม่บล็อกการจ่ายลูกเพิ่นจะไปทั้งพอ
นี่แหละเป็นจะเอาเป็นเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกไว้นะครับ
แม่นครับ
ใส่พอใดกันอาจจะสวยขึ้นกัน
สวยครับ
นะครับ
สวย เพราะว่าเขาเห็นลูกแล้วนี่
นี่
เขาเห็นลูกเพิ่นเด้
นะครับ แล้วบันนี้ก็น้ำนมเขาเนาะน้ำนมแม่นะครับน้ำนมแม่ดีนะครับ
น้ำนมเรา ก็ดี เพิ่นยังดูดนมไม่หรอกแต่ว่าเพิ่นดูดห่างๆแล้ว
ดูห่างๆเพราะเพิ่นใหญ่แล้ว
แม่นครับเพิ่นใหญ่แล้ว
เพิ่นใหญ่แล้วนะครับ
เจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือนแล้ว
ครับ ก็พี่น้องโทรมาโทรมาสอบถามเบิ่งเนาะ
แม่น
อ่าเขามาสอบถามเบิ่งนะครับมักตัวใดก็
เอามันคำแล้ว
จังว่ากัน อ๋อทำแล้วผมสิเฝ้าไปงานเพิ่น
เอา
เพราะว่า มื้อนี้จะบ่ทันโต๊ะจีนเขาเขาที่ห่อเพิ่นก่อน
เตะ กินได้ตัวจีนเด้อ
สิเอาสิไปห่อ
อย่าไปกินเนี่ยกินแนวหนึ่งได้เขาโรงพยาบาลนี่แก
บ่บ่บ่ยานแล้ว ยานเจ้าของป่วยกินแต่ยา
<laughs>
กินยาอะไรข่อยเหงาเมายาเด้นี่
เอาครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับ
ก็ขอบคุณทุกการติดตาม
ครับผม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์คือเก่าล่ะ ครับ
ผู้ใดมืออื่นหยังก็ผู้ใดสิอยากขายขายควายติ มีบอกบอกว่าผู้อยากขายควายทั้งยโสยังยังก็บอกได้มืออื่น
กะ แม่นแม่นสิพยายามอยู่
หาไปเลาะไปเลาะหาควายทั้งมือเนาะ
<laughs> ครับมื้อสิพันไปนั่งพุ่น
นี่ดิ
นี่มาแล้วสวัสดีครับก่อน
เอาคือว่าบ่มีเมียให้ห้อยคือมีลูก
เอาบ่มีเมียมีแต่ลูกเนาะ
ตี
นี่นายห้อยเด้
ให้ห้อยตี
นายห้อยเด้นี่
นี่ปักเสีย
อืม
ตีเข้าไปมือนี่ ฮะ คำชะโนด
<laughs> พุ่น
บอกเลขไปมือนี่
ไปไล่ไปไล่มา
ฮะ บอกเลขเข้าไปมือนี่บอกเลขงวดใดมือนี่
ไปกินข้าว กินข้าวไปไล่มา
ผู้ใดไปจับตัวน้อยๆเบิดไหมเอาปะ
<laughs>
เอาเอาพี่น้องครับอันสำคัญเด้อเพราะว่าให้พี่น้องเบิ่งเด่นซื้อดอกอันนี้
ครับ
ลูกเสือซื้อดอกอัน
ลูก
เด็กสร้างต่อไป เด็กสร้างต่อไปเนาะครับเนาะอนาคตของชาติต่อไป
<laughs> เอาครับมื้อนี้เอา มื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อน
เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับน้อยๆมานี่สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาเอาเอาจำค่อยมาเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>